สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศตอนหลังจากที่ฝนหยุดตก เป็นเวลาบ่าย 3:30ค่ะ ตกเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ตกแรงมากๆ ทำให้มะม่วงที่อยู่หน้าบ้านร่วงลงมาเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ก็โค่นไปต้นหนึ่งค่ะ นี่นะคะ กำลังเหลืองเลยค่ะ ลูกมะม่วงก็ร่วงลงมาแล้วค่ะ หมดต้นไปแล้ว โชคอนันต์ต้นนี้ วันนี้ฝนค่อนข้างจะแรงมาก นี่นะคะ มะม่วงร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนชุ่มฉ่ำ ตกมา2 วันติดๆ ตกแรงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่หยุดดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ช่วงเมื่อกี้นี้แรงมากก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ชม เพราะว่าฟ้าก็ร้อง พอหลังหยุดแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้ชมกันค่ะ ต้นไม้ได้รับน้ำฝน เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศตอนเช้าอีกรอบนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดไปวันนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้านะคะ คุณผู้ชม วันนี้แดดแรงอีกแล้วค่ะ ต้นไม้หลังจากโดนฝนมาได้แดดอีกนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ กะหล่ำปีที่เนี่ยค่ะ ปลูกเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ตอนฝนตก 3:30ก็เลยเอากะหล่ำปีมาปลูก ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ชมค่ะ ตอนปลูกกะหล่ำปี เห็นฝนตกดีมากก็เลยเอากะหล่ำปีมาปลูกค่ะ ผักได้รับน้ำฝนจะเป็นแบบนี้เลยค่ะด้านในนี้นะคะ คุณผู้ชมจะพามาชมเห็ดค่ะ เห็ดที่อยู่ที่โคนมะม่วงนะคะ เริ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ด ดอกขาวดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นตอมะม่วงเก่าเห็ดจะขึ้นประจำเลยค่ะ แตงกวาตอนนี้ก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มติดลูกเล็กๆแล้วค่ะพืชผักปลูกแบบนี้นะคะ ก็จะได้มีผักทุกชนิดเลยค่ะ ที่เราจะทำอาหารได้มีประโยชน์ในการมาทำอาหารมากๆเลยนะคะ ถ้าเราปลูกหลายๆชนิด ปลูกอย่างไม่มากอะค่ะ ปลูกอย่างละซองก็พอ ซองหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ10 บาทก็มี 15 บาทก็มีนะคะ ผักที่วัลย์ สวนครัวไปซื้อมาปลูกเนี่ยค่ะ นี่นะคะมะเขือพวง มะเขือพวงไม่ต้องดูแลเลยค่ะขึ้นมาแล้วก็ติดลูกให้ได้เก็บกินตลอดเลยค่ะมะเขือพวง แล้วก็ไม่ต้องไปฉีดพ่นอะไรเลยค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่มาก หลังจากที่ได้รับน้ำฝนไปนี่ค่ะพวง ใหญ่เหมือนกันนะคะมะเขือพวง เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม ชมแล้วถ้าใครอยากจะปลูกพืชผักสวนครัวลงมือเลยค่ะลงมือปลูกเลยค่ะเราก็จะได้มีพืชผักสวนครัว ปลอดสารไว้รับประทานข้างบ้านนะคะไม่ต้องแช่ตู้เย็นเราอยากจะทำกับข้าวอะไรเราก็สามารถไปเก็บมาทำได้เลยค่ะ ประโยชน์ของการปลูกผักพืชผักสวนครัวนะคะคุณผู้ชม อาจจะลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกแต่ว่าผลที่ได้รับคุ้มมากๆเราได้กินผักที่ปลอดสาร นี่นะคะคุณผู้ชมไม้ประดับที่อยู่หน้าบ้านตอนนี้ก็เริ่มงามเลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกหยุดไป งานกิจวัตรประจำวันของวัลย์ สวนครัวก็จะมีแบบนี้นะคะปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ปลูกไม้ประดับ ก็เป็นการทำให้เราผ่อนคลาย สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ